สูตรนี้นะครับเป็นสูตรบำรุงเร่งนะครับบำรุงให้เขาอ่ะแข็งแรงเร็วนะครับนี่ ง่ายๆนะครับลองดูนะครับนี่เห็นไหม เขาแตก รอดมีใบเยอะนะครับนี่อย่างทศกัณฐ์อะไรอย่างเงี้ยเพิ่งรับมานะครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกคนวันนี้เปิดคลิปมากับเบบีนะครับเบบีที่ผมกำลังเลี้ยงใหม่นะครับเป็นบอนที่เออเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาปูทางใหม่เลยนะครับที่รักในการเลี้ยงบอนสีนะครับเลี้ยงยังไงให้โตเร็วแล้วก็แตกหลอดดีนะครับวันนี้นะจะพามาจับมือทำกับสูตรง่ายๆบำรุงง่ายๆนะครับที่สามารถหาได้ในครัวเรือนนะครับผมแล้วก็ทำเองได้เลยนะครับตามผมมานะครับผมตอนนี้นะครับผมก็มีบอนสีเบบี เยอะนะครับช่วงนี้มีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดกระถางนะครับที่ผมเลี้ยงไว้นะ เอ่อเริ่มเพาะใหม่เริ่มปลูกใหม่นะครับก็คือมีมีทั้งผ่าหัวแยกหน่ออะไรอย่างนี้มานะครับเขาก็เกิดนะครับแล้วก็ได้เพิ่มมานะครับ วันนี้ก็เลยจะพามา เอ่อบำรุงง่ายๆนะครับบำรุงแบบว่าบำรุงยังไง ให้โตเร็วนะครับแตกหลอดดีๆนะครับผม ตัวแรกเลยนะสิ่งที่ต้องมีนะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือ ดินนะครับการปรุงดินนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราจะต้องใช้ในการปรุงดินบ่อยๆก็คือมี ใบมะขามแห้งนะครับนี่เพราะว่าใบมะขามแห้งมันจะมีอินทรีย์วัตถุเยอะนะครับแล้วก็ พวกเปลือกไข่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะผสมบ่อยนะครับดินก็ที่ใช้บ่อยๆเลยเป็นดินก้ามปูหรือเป็นดินขุยไผ่ก็ได้นะใครไม่มีนะครับผมแนะนำนะวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาบำรุงแบบสูตรง่ายๆที่หาเองได้ที่บ้านนะครับแล้วก็ผสมนิดนิดๆหน่อยๆนะครับทำให้บอนเรานะครับแข็งแรงอย่างพวกเออที่เพิ่งได้มาเบบีเนี่ยเขาสดชื่นเร็วนะครับผมใช้อะไรนะครับแค่ชั่วข้ามคืนนะครับบอนเราสดชื่นแล้วก็พร้อมที่จะแตกหลอดแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับผม ปะผมจะพาไปดูอุปกรณ์แล้วก็การใช้ของผมนะครับว่าผมใช้ยังไงทำยังไงนะครับผมสำหรับตัวหลักๆเลยวันนี้ผมจะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะครับเพียวๆนะครับเพราะว่าเราสามารถหาเองได้แล้วก็ในน้ำซาวข้าวเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับในการบำรุงบอนสีนะครับสำหรับบำรุงพวกเบบีนะครับที่ เออยังไม่พร้อมที่จะรับปุ๋ยพวกปุ๋ยแบบกัดสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเร่งนะครับผมให้เราใส่บำรุงซาวข้าวกับเครื่องดื่มชูกำลังเท่านั้นนะครับผมส่วนตัวเนี้ยที่ผมทำคลิปไว้อะตัวที่เอาไปลดรากโคนแล้วแตกหลอดกัดสีดีนะยังไม่แนะนำให้ใช้นะครับผมเพราะว่าผมลองเทสลองลองทดสอบมาแล้วนะครับเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับเบบีที่ยังไม่แข็งแรงนะเห็นไหมผมลองอยู่ประมาณสองวันมีผลเสียนะครับเริ่มมีผลเสียเพราะว่าเขาเหมือนจะมีอาการใบเหลืองนะครับผมเลยแนะนำให้บำรุงอ่อนๆนะครับผม ก็เดี๋ยวพาปามาปรุงนะครับแล้วก็พร้อมกับบำรุงนะครับทำไม่ยากเลยตามผมมานะครับใช้น้ำซาวข้าวเพียวๆแล้วก็เติมด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผม ฝาตัวนี้นะครับ ใช้ไปเลยประมาณหนึ่งฝานะครับ ดีต่อบอนสีของเรานะครับ พวกเบบีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือใครจะรดกับบอนกระถางใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากให้ผสมน้ำเพิ่มหน่อยเพื่อเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณขึ้นนะครับผม เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรบำรุงเร่งนะครับบำรุงให้เขาอ่ะแข็งแรงเร็วนะครับนี่ง่ายๆนะครับนี่นะครับ ก็คือเราใช้นะครับ เราก็ตักมารดแบบนี้นะครับ แนะนำนะสูตรนี้ให้ใช้ทุกเช้าแล้วก็เย็นนะครับ วันละสองเวลานะครับ เช้าเย็นนะ ใครที่หุงข้าวบ่อยอะไรบ่อยนะ เก็บน้ำซาวข้าวไว้เลยนะครับ จะนำไปรดบำรุงมันดีมากๆขนาดผมเอามารดบำรุงบอนสียังแข็งแรงยังโตเร็วนะครับผม นี่เห็นไหม รับรองเลยนะทำแบบนี้ทุกวันนะครับผมหรือใครมีบอนกระถางใหญ่แล้วนะครับ ให้ใช้เป็นสูตรที่ผมเออเคยทำไว้เร่งแตกแตกหลอดกัดสีนะครับ ดีมากๆนะครับ กระถางนี้นะครับผมทดลองรดเอ่อน้ำซาวข้าวกับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ส่วนกระถางนี้นะครับ ผมรดสูตรนี้นะครับ นี่แต่ผมเอาให้ดูเนี่ยสูตรเนี้ยนะครับเร่งกัดหลอดเอ้ยเร่งเร่งกัดสีแตกหลอดนะครับผมเนี่ยตัวเนี้ยแต่ว่าเหมือนกับว่ามันแรงนะครับบอนสีเราอาจจะรับไม่ไหวนะก็เลยอยากให้ใช้สูตรอ่อนๆแทนนะครับ ตัวนี้นะครับผมลองดูนะครับนี่เห็นไหม เขาแตก หลอดมีใบเยอะนะครับนี่อย่างทศกัณฐ์อะไรอย่างเงี้ยเพิ่งรับมานะครับ ตอนนี้แข็งแรงนะครับ พร้อมที่จะ มีใบใหม่หลอดใหม่ขึ้นมาให้เราเอ๊ะเหลือนะครับ
น้ำซาวข้าวเรา
เราก็รดไปเลยนะครับ กับกระถางใหญ่ๆเนี่ยก็ดีนะครับผมเนี่ย รดไปเลยนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะบอนสีที่กำลังมีดอกนะครับ อย่าง สาวน้อยป่าแป้งนะครับ นี่มีดอกแล้วนะครับ เราก็รดได้นะครับผมดีมากๆนะครับ แถมยังช่วยบำรุงพวกก้านพวกใบให้แข็งแรงแบบนี้นะครับนี่นะเห็นไหม คนที่ติดตามผมมาจะสังเกตได้ว่าผมเลี้ยงบอนสีจากศูนย์จริงๆนะครับ ตอนนี้นะก็เต็มเลยเห็นไหมนี่นะครับ เนี่ยเห็นไหม รดอย่างนี้นะเพื่อนๆทุกคนทำนะครับผมดีมากๆต่อบอนสีนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ อืมมีอะไรผิดปกติไหมขอเช็คก่อนนะครับ นี่หงสุวรรณสวยมากๆนะครับม่านนางพิมพ์ก็สวยนะครับ เหมือนจะมีหัวใหญ่นะ เพราะว่าหลอดไม่ขึ้นสักทีนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะต้องผ่าหัวแล้วมั่งนี่ดูทรงนะครับผม ก็วันนี้นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับหากชอบวิธีบำรุงง่ายๆนะครับสำหรับเบบีให้โตไวแบบผมเนี่ยก็ลองนำมาใช้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาเทคนิคการเลี้ยงการบำรุงแบบไหนมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย